การเก็บขยะจะเป็นเรื่องง่าย สะดวก ได้ปริมาณงานมาก และปลอดมลพิษ ด้วยเครื่องกวาดถนนพลังงานไฟฟ้า เทเน็กซ์ รุ่น Smartwind นวัตกรรมพลังงานสะอาดจากอิตาลี ด้วยประสิทธิภาพการเก็บกวาด ฝุ่น กรวด ทราย ขยะขนาดเล็ก รวมถึงขยะที่มีน้ำหนัก เช่น ขวด กระป๋อง ด้วยแปรงกวาดด้านข้างและแปรงกวาดกลาง ที่รองรับทุกสภาพพื้นที่ พร้อมท่อดูดแรงสูงสำหรับดูดเก็บขยะที่แปรงกวาดเข้าไม่ถึง มีระบบฉีดน้ำควบคุมฝุ่นที่แปรงกวาดทั้งสองด้าน รวมถึงระบบฉีดพ่นน้ำเพื่อทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อโรค มีแผ่นกรองฝุ่นที่มีประสิทธิภาพสามารถทำความสะอาดได้ด้วยระบบเคาะฝุ่นไฟฟ้า และสามารถนำออกมาทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย มีถังเก็บขยะขนาดใหญ่ ยกเทได้สะดวกและง่าย ด้วยระบบควบคุมไฮดรอลิก เครื่องกวาดถนนพลังงานไฟฟ้า เทเน็กซ์ รุ่น Smartwind ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง สามารถใช้งานในพื้นที่แคบและกลับตัวได้ง่าย อีกทั้งสามารถเข้าถึงพื้นที่ลาดชันได้เป็นอย่างดี ปลอดมลพิษด้วยพลังขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ชาร์จไฟฟ้าได้สะดวกปลอดภัย ด้วยนวัตกรรมเครื่องกวาดถนนพลังงานไฟฟ้า เทเน็กซ์ รุ่น Smartwind จะทำให้การเก็บกวาดขยะจะเป็นเรื่องง่าย สะดวก รวดเร็ว ได้ปริมาณงานมาก และปลอดมลพิษ ทุกพื้นที่ สะอาด ปลอดขยะ ฝุ่น กรวด ทราย ง่าย และรวดเร็ว ผู้ช่วยอัจฉริยะสำหรับผู้พิทักษ์ความสะอาด